ตัวทางบ้านน้อย
สวัสดีครับฟ้าประทานสิงห์อัชวินครับ
วันนี้เจอกับ
กรุงไทยครับ
กรุงไทยเคเด็ก99นะเมื่อก่อนเราฟ้าประทานปอไปแก้วนะ
ครับ ใช่
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
123.6
มาเกินเท่าไหร่วะเช้า จุด6ก่อนหน้านี้เราชกอยู่ร้อยเท่าไหร่
121 22
ก็ปล่อยขึ้นมานิดนึง
ครับ
เหมือนปล่อยมาชกกันนะ
ครับ
ก็มาแทนทั้งคู่ง่ายๆ
ครับ
เราซ้อมอยู่หินไหม
ซ้อมอยู่หัวหินอ่ะ
กี่วันซ้อมมา
ก็เกือบเดือนได้
เกือบเดือนนะ
ครับ
เราไปมวยเพศฝีมือหรือว่า
เมื่อเขา
มวยเข่ากรุงไทยเห็นไหมเขาสไตล์
ก็ครบเครื่องอ่ะ
ก็มีหมัดนะ
ครับ
แต่เราน่าจะได้ยาวกว่าเขาไหม
ได้ร้อยได้หนึ่งอ่ะ
ลอยนิดนึงเราสูงเท่าไหร่
166
น้ำหนักปล่อยๆครับ
60
ผลงานเรา3ไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็มีชนะแตกสมเด็จแล้วก็แพ้ หยกมรกตแล้วก็แพ้เจริญสุข
ให้เจริญถูกที่
ที่ล่ามเนินอ่ะ
ราชดำเนินวันนั้นนะ วันนั้นเหมือนเราไปแทนบอกนะใช่มาร่างกายมันอาจจะไม่ถึงหน่อยแต่วันนี้ร่างกายดีกว่ารอบนั้นไหมดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ดีกว่าแน่นอน ครับ
งัดอะไรไปสู้กับไอ้กรุงไทยวันนี้อ่ะ
ก็เตรียมมาทุกลูกครับ
เรามีศอกมีอะไรเรียบร้อยนะ
ครับมีศอกมีเขา
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากให้ขับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่ครับจะเอาชัยชนะฝาก FC ให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องจ่ายโชคดีครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับผมกรุงไทย99
วันนี้เจอกับฟ้าประทานนะร้อยเท่าไหร่วันนี้
123ครับ
วันนี้มาเกินเท่าไหร่เนี่ย
ปอนจุด
แม่ตัดผมทรงผมนี่ตัดร้านไหนเนี่ย เท่แท้นะ <laughs> สอนอยู่ที่เด็ดนะกี่วันซ้อมมาเอา
ครับ ก็เกือบเดือนครับ
กับฟ้าประทานเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นเขาไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไง
เห็นครับ
เปิดเกมของเรานี่ก็
ฝีมือครับ
เอาหมัดไปชนกับฟ้าประทานวันนี้นะเราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆว่าล่าสุดผลงาน
60ครับ แพ้ธีรพลครับ
ที่
ช่อง3ครับ
ช่องสามแล้วก่อนหน้าสองไฟเป็นไงบ้าง
ชนะฤทธิเดชแพ้รักชุมพร
แพ้สองชนะหนึ่งนะเวทนี้โอเคมันใหญ่ไหมหรือว่า
ใหญ่ไปครับ
ปกติเราชกอยู่ร้อยไหร่
120 19 20
อย่างว่ามวยมาแทนก็ประมาณนี้นะไม่มีปัญหานะก็สบายสบายอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์หน่อยปัดลุง
ก็ฝากพี่น้องทางบ้านช่วยเชียร์นะครับไฟนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับผม